ครับผมพบกับผมเสี่ยภูมิอะไรนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนราชทาน อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องครัวบ้านหนึ่ง เป็นที่อาศัยของสัตว์ ที่มีความร้ายแรงมีพิษร้ายแรง ใช่ มันคือผึ้งผึ้งต่อนั่นเองนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับผมเสี่ยภูมิ นี่ตอนนี้ผมก็กำลัง ก็ได้สากกระเบือมาหนึ่งอันนะครับผม ที่จะเอามา ดูเฉยๆนะครับผม แต่ก็วางไว้กูไม่ฆ่าสัตว์นะครับ นานๆทีที่จะได้มาครั้งนี้หนึ่งพันปีคุณจะได้เห็นมันครั้งหนึ่งนั่นไง ในที่สุดคุณก็เห็นมันแล้ว โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย คุณต้องระวังเมื่อคุณเจอกับมัน คุณไปใกล้มันเด็ดขาด ใช่ เมื่อคำเตือนที่ถูกต้องจากผม เสียผมอะไรนะ นี่เราอยู่ซิงค์ล้างจาน ซิงค์ล้างจานสามารถเปิดน้ำได้หนึ่งนิ้วน่าเยี่ย เนี่ยโอเค ล้างมือก่อนนะครับผม ตอนนี้เราไม่มีอาวุธร้ายแรง เราไม่มีปอกกรอบป้องกันใช่ เราควร อยู่ในความสงบ โอ้แม่สาวน้อย นี่เป็นดวงหรือเปล่าที่คุณจะได้เห็นมันหนึ่งพันปีคุณจะได้เห็นมันหนึ่งครั้ง ใช่ นี่มันคือต่อแตนผึ้ง มันเป็นลูกผสมระหว่างควายกับกระทิง มันก็ได้กันเป็นต่อแตนผึ้งนะครับผม ทุกท่านจะเห็น ครับผม ตอนนี้กับผมเสี่ยภูมิ ก็ได้ออกมา เพราะว่ามันเป็นที่อันตรายเกินไปมันอยู่ที่หมกมุ่นใช่ ตอนนี้เราพบกัน สวัสดีครับ